ขอไว้สา ตัง ป่อเจ้าเสื้อวัดนะครับในวันนี้ทางกระผมก็ขออนุญาตในการมาประชาสัมพันธ์บอกกล่าวเล่าแจ้งนะครับหลายเรื่องหลายราวนะครับในพิธีบวงสรวงในวันนี้นะครับก็ ในวันนี้ เป็นพิธีเริ่มแรกนะครับเป็นพิธีเริ่มแรกของการที่จะได้ก่อสร้างองค์พระธาตุนะครับ ก็ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นประเพณีนะครับ ครับก็ซึ่งก็เป็นประเพณี ของ หมู่พุทธศาสนิกชนของเราทั้งหลายนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ตรงกับ วันที่ตรงกับวันพฤหัสบดี ที่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนหกเหนือนะครับก็จะได้ก็ดีในวันนี้ ก็เป็นที่น่าดีอกดีใจนะครับหลายท่านหลายคนก็ได้มาร่วม ใน การทำพิธีบวงสรวงในวันนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมยุทธภูมินามวงศ์ครับเพจคนเหนือครับวันนี้ผมมาทำบุญนะครับ ที่วัดป่าหวายขุมเงินนะครับบ้านปักกุกหมู่ที่สิบห้าตำบลบ้านดู อำเภอเมืองเชียงรายครับตำบลถนนบายพาสหัวสนามบินแม่ฟ้าหลวงครับผม ที่เชียงรายครับ ที่วัดป่าหวายขุมเงินนี่นะฮะก็ได้มี พิธีบวงสรวง เทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับ
ครับก็
เพื่อลงมารับรู้เกี่ยวกับการสร้างองค์พระธาตุนะครับ
สำหรับในพิธี ในวันนี้นะครับทางกระผมก็ต้องขอกราบขอบคุณทาง คุณยุทธภูมินามวงศ์หรือนะครับยุทธภูมิคนเมืองนะครับซึ่งก็ในขณะนี้ก็ได้มีการถ่ายทำนะครับยูทูบเบอร์นะครับซึ่งก็สามารถที่จะติดตามได้ทาง YouTube นะครับทุกท่านทุกคนนะครับเป็นการโปรโมทประชาสัมพันธ์ของทางวัดป่าหวายขุมเงินของเรานะครับจะได้ก็ดี ในขณะที่เปิ้นถ่ายทำนะครับจะได้ก็แต่งหน้าแจ่มใสหน่อยนะครับเพราะว่ายูทูบเบอร์นี่จะได้กระจายแพร่ภาพไปทั่วทุกท่าน เพราะว่าคนเราส่วนใหญ่นี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้อง มีโทรศัพท์นะครับมีโทรศัพท์จะได้ก็ดีในขณะนี้กำลังในการถ่ายทำ ในการตระเตรียม สิ่งของต่างๆนะครับที่จะได้มาในการประกอบพิธีบวงสรวงนะครับสำหรับ อาจารย์นะครับหรือทางภาษากลางเพิ่นก็ห้องว่าหมอพราหมณ์นะครับ ก็ได้รับการประสานงานจากทางพี่นางสมชัยแสนที่ ได้ไปรับท่านอาจารย์ขนองณวงวันจากบ้านป่าห้าปะบ้านป่างห้าหมู่หนึ่งตำบลเกาะจ้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งก็ในแถบแถวนั้นเปิ้นจะหู้จักกันในนามพ่อปูนารายนะครับก็จะได้ก็ดีนะครับก็ได้เอาพ่อหมอพราหมณ์เดินทางมาไกลพอสมควรทางพี่นานสมชัยได้ไปฮับมาตั้งแต่ตีสี่ละนะครับก็กว่าจะเดินทางมาถึงก็มาตระมาเตรียมกันนี้นะครับก็จะได้ก็ดี ในนามของทางวัดประวัติขุมเงินซิดดิ้วต้องขอกราบขอบคุณทางพี่นานสมชัยนะครับ แล้วก็ หลายอันหลายอย่างนะครับเป็นอาการที่เขาจะได้กว่าที่จะได้มาเป็นพิธีนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากทางเสียสุวัฒน์เม่นแย้มนะครับจากสวนรักเชียงรายนะครับ หรือบุษมาทัวร์นะครับ เชียงรายทัวร์นะครับได้สนับสนุนตังดอกไม้และใบตองสำหรับใบตองที่เอามาทำนะครับท่าน นักศิลป์นักบุญทั้งหลายนะครับก็ได้นำมาจาก จังหวัดสุโขทัยนะครับใบตองนี่เป็นใบตองของกล้วยตรานีนะครับซึ่งก็มีอยู่ที่พิษณุโลกและสุโขทัยนะครับก็ได้นำมาร่วมกันนะครับก็ในฐานะที่เขาจะได้ประกอบพิธีก็ ปีหูสองนอกหูหนึ่งนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ อ่า อาประดมประดมพัชระเพชรเสมอใจอยู่ไหนครับ เห็นแล้วยิกวัดนะครับ ประดมครับประดม
ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นพิธีบวงสรวงนะครับ
มาหาผมนี่กำเนิด
พิธีบวงสรวงเทพาอารักษ์เท
อ่า
พยดา
ถ้าอูหลิวในเปิ้นฟังบาตานอ่าเปิ้นเป็นคนเจียงมอย
อารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ได้มาฮับฮู้แล้วก็อำนวยอวยพร
เออชื่อเปิ้นเป็นอ่านายช่างพัชระเพชรเสมอใจ
เพื่อการสร้างองค์พระธาตุ ขุมเงินนะฮะที่วัดป่าหวายขุมเงินวัดปะกุกนะครับ
หรือว่าสลาโดมนะครับ
หมู่ที่สิบห้าตำบลบ้านดูอำเภอเมืองเชียงรายเนี่ยได้ก่อสร้างสำเร็จลุล่วง
อ่ามีอะไรอย่างก็ติดต่อสอบถาม อันนี้เป็นเฮรัญญิกคนใหม่ของวัดประวายขุมเงินนะครับ
สำเร็จวัตถุประสงค์ทุกประการนะฮะวันนี้จะมีการพิธีบวงสรวง
อ่ายังได้แกะกระดาษแท้เด้อเออ
สำหรับพิธีวางศิลาฤกษ์ก็จะกำหนด
ครับก็ขอบคุณนะครับ
ได้กำหนดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่
ที่ทาง
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ
หลายท่านหลายคนนะครับจะเป็นทางท่าน
จะมีพิธี วางศิลาฤกษ์นะครับ องค์ประธานก็โดยพระอาจารย์พบโศก
ท่านอดีตนายกนะครับพัฒนพงษ์คงเกตนะครับซึ่งก็
ทิศวังโสนะฮะวัดห้วยปะกั้งนะครับ จะมาเป็นองค์ประธาน
ได้มาร่วมในพิธีนะครับถือว่าพร้อมด้วยทีมงานนะครับกลุ่มพัฒนาตำบลบ้านดุงนะครับก็คงจะมีอยู่อีกหลายทีมอยู่เพราะว่า
ในการวางศิลาฤกษ์นะครับ
เป็นช่วงแห่งการที่ มีการสมัครสมาชิก สภาเทศบาลและสมาชิกสภาของตำบล ตลอดถึงนายกนะครับ นายก เทศมนตรีเทศบาลนะครับทั่วราชอาณาจักรนะครับก็ทางคณะสภาวัดป่าหวายขุมเงินก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ท่านได้มาร่วมนะครับโดยเฉพาะโรงทานนะครับโดยเฉพาะโรงทานหลายท่านหลายคนนะครับมาโดยบุญกุศลมาโดยจิตใจอันมุ่งมั่น โดยบุญกุศลอันใหญ่ยิ่งนะครับมาเป็นมาร่วมโรงทาน กับที่ในวันนี้นะครับกับทางคณะศรัทธาวัดป่าหวายขุมเงินของเรานะครับ